สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ วันนี้ตื่นสายนะคะ FC ก็ส่งเหนื่อยลงทุกวันทุกวันนะคะนะ เกือบตี 5นะคะ ลุกขึ้นมาตี 4:40นะคะ โอ้ยป้าสาตกใจเลย ลุกขึ้นมานะคะ วันนี้ตื่นสายข้าวยังไม่สุกนะคะ ก็ระหว่างรอข้าวนะคะ ล้างจานก่อนนะคะ ก็ล้างน้ำยาเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็เหลือล้างน้ำเปล่านะคะ ลุงเสือออกไปนาแล้วนะคะ ตี 5นะคะ กินกาแฟแล้วก็ไปเลยนะคะ เช้าๆอากาศเย็นสบายนะคะ ตี 5 กว่าแล้วนะคะ ลุงเสือออกไปนาแล้ว ไปคราดนาดำแต่เช้านะคะ วันนี้ก็ช่วงเช้าเนาะ ก็จะได้ไปรำให้น้องแหม่มนะคะ น้องแหม่มทักมาเมื่อคืนนะคะ นะ ไปรำแก้บนให้น้องแหม่มนะคะ โอ้ย ดอกไม้ ดอกดาวกระจายนะคะ เต็มเลย สวนกุหลาบต้นไม้ใหญ่ คลุมไว้หมดก็เลยไม่สวยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เนาะ ปีที่แล้ว อู้ ดอกนะ ดอกสวยดอกเยอะนะคะ ปีนี้ปุ๋ยป้าสาก็ไม่ได้ใส่นะคะ ให้อาหารปลาก่อนเดี๋ยวลืม หมดแล้ว ไม่รู้มันกินใบบัวหรือเปล่าเนาะ FC นะคะ เอามาปลูกนะ ไม่เห็นมันเป็นใบเลย แตกขึ้นมาใบหนึ่งก็หาย สองใบก็หายนะคะ ไม่รู้ว่าปลามันกัดกินหรือเปล่า ลุงเสือเอาแหนมาใส่ด้วยนะคะ นะ ไก่กะ ที่กระตกกระตากแต่เช้าแท้ เช้าเช้าอากาศสดใสนะคะ FC เมื่อวานร้อนอบอ้าวนะ อู้ ร้อนสุดๆเลยนะคะ เพราะว่ามันน่าจะร้อนอบอ้าวเห็ดออกนะคะ ร้อนเห็ดออก ร้อนมากจริงๆนะคะ ดำนา แดดไม่มีก็ อู้ เหงื่อนะคะ แบบร้อนสุดๆไปเลยนะคะ นะ วันนี้ก็จะออกไปดำช่วงเช้านะคะ สายๆก็ไปรำให้น้องแหม่มนะคะ ก็ทักมาคุยกันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็รอย่าพาไปวัดเสร็จนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าย่าต้องไปวัดทุกวันนะคะ FC หลังจากย่ากลับจากวัดประมาณ 2-3 โมงเช้านะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ช่วงเช้า เมื่อวานนี้ตกแต่เช้าเลยนะคะ นะ กว่าจะหยุดนะคะ พอสายๆมาก็อากาศร้อนนะคะ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะ เช้าฝนตกสายแดดร้อนนะคะนะ ร้อนก็ร้อนแบบสุดๆไปเลยนะคะนะ วันนี้ก็มาดำแถวๆเถียงนานะคะ เมื่อวานก็ดำไปสองล็อกนะคะ ก็ล็อกไม่ใหญ่นะคะ ล็อกละ 10 มัดนะคะ ก็วันนี้ลุงเสือก็ไถต่อนะคะ เพราะว่ามันน้ำไม่ค่อยถึงนะคะ ขนาดฝนตกน้ำนะ ข้างล่างคันนาขาดนะ ข้างบนน้ำไม่มีนะคะ FC ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะคะ เห็ดปลวกเห็ดละโงกนะคะ เริ่มออก เมื่อวานย่าพาก็ไปหา เห็นว่าได้เห็ดละโงกดอกเดียวนะคะ ไม่มีนะคะ หา คนอื่นเขาไปหาก็พอได้แกงอยู่นะคะ ย่าไปบอกได้เห็ดดอกเดียวว่าซั่น <laughs> ก็ได้เห็ดละโงกดอกเดียว เห็ดปวกไม่เห็นจักดอกว่าซั่นนะคะ แต่คนนาใกล้ๆกันก็บอกเขาไปหาเขาได้แกงอยู่นะ ลุงเสือก็ยังไม่ได้ไปหานะคะ ช่วงนี้ก็เร่งดำนานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันน้ำนะคะ เพราะว่านาเราอาศัยน้ำฝนนะคะ FC เนาะ ฝนตกช่วงมีน้ำแล้วก็ต้องเร่งมือเนาะ ทำให้มันทันน้ำนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยน้ำไม่มีมันก็จะยากเนาะ จะได้สูบดำนะคะ ก็ข้างล่างก็เหลือนาไม่กี่ล็อกแล้ว เดี๋ยวป้าสานับก่อนเหลือกี่ล็อกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะ เหลือเจ็ดล็อกนะคะ FC ก็ล็อกไม่ใหญ่เนาะ ล็อกหนึ่งก็ประมาณ 50-60 มัดนะคะ ส่วนล็อกใหญ่ๆ ก้า 100 สอง ก้า 200 นะคะ นะ ไฮ่ละ ก้าละ 200 เนาะ ก็ดำเสร็จไปแล้วนะคะ มันจะมีนะคะ นาใหญ่ๆอยู่สองล็อกนะคะ ล็อกละ 200 กว่ามัดนะคะ ก็ดำเสร็จไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือล็อกไม่ใหญ่นะคะ เหลืออยู่หกเจ็ดล็อกนะคะ นะ ส่วนข้างบนก็ไม่กี่ล็อกนะคะ เสร็จก็มาดำที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ หญ้าขึ้นเต็มหมดแล้วนะคะ มีน้ำอยู่นะคะ ก็มีเป็นบางล็อกนะคะ นี่มาที่นี่ก็อาจจะต้องรอน้ำนะคะ กล้าแล้วก็ต้องไปหลบที่นานู้นนะคะ เพราะว่าตกไว้ที่นู่นหมดเลยนะคะ ก็เที่ยวไปถอนแล้วก็มาดำเอาเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ